สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอันมื้อนี้เนาะ <laughs> สวัสดีวันที่สิบสี่กุมภาเนาะค่ะเนาะ เป็นจังไดกันคะสบายกันดีบ่สุขุสุขคน อันก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ สวัสดีพ่อใหญ่ <laughs> สามีฉันสิบสี่กุมภาสามีใส่เสื้อสีแดง <laughs> มันหนาวเนาะค่ะขนาดเฮาอันอยู่ในบ้านเนาะค่ะมันก็อันนั้น ก็ต้องใส่เสื้อแบบวอร์มๆแน่นิดนึงเนาะค่ะเพราะว่าแบบขนาดเฮาเปิดเครื่องทำความร้อนก็ยังหนาวหนาวคักหนาวแน่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ แม่มื้อนี้ดอกค่ะหนาวได้ สองสาม มื้อแล้วเนาะค่ะ อ่าสิบสี่กุมภาอันนั้นมื้ออ่ามื้อเช้าพ่อใหญ่เพิ่นก็ถามเนาะค่ะเนาะว่าดาริ่งเธออยากได้หยังสิบสี่กุมภา อันก็เลยบอกว่าบ่อยากได้หยังดอก <laughs> แต่ว่าคิดในใจว่าคันเธอซื้อหยังให้ฉันก็เอาแหละพ่อใหญ่ <laughs> เดี๋ยวอันสิพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าพ่อใหญ่เพิ่นซื้อหยังให้เนาะค่ะ นี่ หันกล้องก่อนเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะสิบสี่กุมภาเนาะค่ะคุณสามีซื้อนี่ให้ ดอกไม้ <laughs> สุปีก็สิได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ยังโอเคอยู่ก็ยัง ตาฮักบ่ค่ะ ก็ยังซื้อให้เฮาอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าอันก็บ่เป็นหยังแล้วเนาะค่ะได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอา ก็ แต่เพิ่นก็ซื้อเป็นตาฮักอยู่ได้แล้วเนาะเพิ่นรู้จักซื้ออยู่ <laughs> กระจุ๋มกระจิ๋ม <laughs> นะคะแต่ก็ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณค่ะคุณสามี <laughs> นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละเนาะค่ะ <laughs> เป็นจังใดเนาะค่ะทั้งไทยสบายกันดีบ่สุขุสุขคนเอออีกอันนึงเนาะค่ะเนาะ นี่อวดแม่เนาะค่ะคุณสามีซื้อให้เนาะค่ะสิบสี่กุมภา นาฬิกาอีกเรือนหนึ่งเนาะค่ะ <laughs> การนาฬิกาธรรมดานั่นแหละเนาะค่ะเนาะนี่ ของอ่าของแบรนด์สวิตเนาะค่ะเนาะของอ่าประเทศสวิตเขาผลิตเองเนาะค่ะ ก็ เราซื้อให้เพิ่นซื้อให้อันก็เอาอะไรเนาะค่ะเนาะอันบ่ปฏิเสธ <laughs> ของฟรีก็เอาหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ สินน้ำใจของคุณสามีเฮาก็ต้องรับไว้เนาะค่ะ <laughs> บ่ปฏิเสธบ่ปฏิเสธ ซื้อหยังให้อีกบ่พ่อใหญ่ซื้อให้อีกก็เอาอีก <laughs> เว้าเล่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ส่ำนี้ก็โอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ ถึงบางเทื่อเพิ่นอาจจะบ่ได้ซื้อหยังให้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะขอให้เพิ่นเป็นสามีที่ดีของเฮาก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่ต้องขอหยังหลายเนาะค่ะเพราะว่า <laughs> สมัยซุมื้อนี้ก็หาสามีดีๆแน่ก็ยากเนาะค่ะ <laughs> แต่อันบ่ฮู้คนอื่นเนาะค่ะไอ้ความคิดของอันเนาะค่ะเนาะอันสามีดีๆหรือว่าภรรยาเอ่อว่า ภรรยาดีๆมันก็หายากเด้เนาะค่ะสมัยซุมื้อมันบ่คือแต่ก่อนเนาะค่ะเอ๊ยบ่คือแต่ก่อนแต่ก่อนก็คือกันล่ะเนาะค่ะ <laughs> แต่เว้าถึงก็เป็นอ่า ดวงไผดวงมันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไผเฮ็ดบุญมาดีก็โอเคแน่เนาะค่ะ <laughs> อันก็บ่รู้แหล้วเนาะค่ะแล้วแต่ความคิดไผความคิดมันเนาะค่ะก็ นี่แหละ นี่ข้างนอกก็มืดแล้วเนาะค่ะหกโมงกว่าล่ะมืดมืดล่ะ นี่อันสิให้เบิ่งข้างนอกเนาะค่ะแต่ว่าหนาวหนาวเนาะค่ะอัน หนาวคักหนาวแน่อันอิหยังเกาะเขาเอิ้น ไอ้ หนาวแบบว่าน้ำน้ำแข็งน่ะละลายแล้วแต่ว่าก็ยังหนาวอยู่เนาะค่ะได้หนาวได้สามสี่มื้อล่ะ หนาวจนว่าเฮาเฮาอันนั้นก้าวเท้าออกไปข้างนอกเนาะเปิดประตู <laughs> จนว่าสิแข็งเนาะค่ะ <laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่รำคาญอันเว้าพ่อใหญ่ย่างหนีล่ะ <laughs> แต่ก่อนอันสิเว้าให้ฟังเนาะค่ะเออเดี๋ยวอุ๊ยอันเดี๋ยวก่อนอันพาเบิ่งอันนั้นก่อนข้างนอกก่อนแป๊บนึงเนาะค่ะข้างนอกเนาะค่ะเบิ่งแหน่หกโมงกว่าแล้วเนาะค่ะ นี่ ก็ โอ้แดด ริมลำไรลำไรยังอยู่หน่อยๆอยู่เนาะค่ะนี่ หิมะก็เริ่มละลายน้ำแข็งเริ่มละลายหมดแล้วเนาะค่ะแต่ว่าข้างบนมันก็ยังแน่อยู่แต่ว่าหนาวหนาวหนาวคักหนาวแน่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหน้าร้อนก็สิสิ สิงามไปคนละแบบอีกเนาะค่ะเนาะงามไปคนละแบบ อืมโชว์แน่โชว์แน่พระพุทธรูปเพื่อนอ่านเนาะค่ะ <laughs> นี่นี่แหละ ไปไสมาไสก็ต้อง ไปอยู่หม้องใดก็มีพระพุทธรูปไว้ก็ดีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราเป็น เป็นคนพุทธเนาะค่ะเป็นชาวพุทธเพราะว่าบางเทื่อเราก็ได้ ไอ้กราบไหว้แล้วก็ เนาะค่ะเนาะ แต่ก็ความคิดไผความคิดมันเนาะค่ะสำหรับอันคือว่าบางเทื่อเราแบบว่า อิหยังก็อ่าบ่ค่อยสบายใจบัดนี้เรามาไหว้พระ เนาะค่ะ ไหว้พระเราก็โอเคขึ้นแล้วเนาะค่ะบางเทื่อเนาะ เออข้างนอกงามเนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วแต่เนาะค่ะแล้วแต่คนแนม <laughs> อันก็ว่างามหมดอัน <laughs> ไปหม้องใดก็งามหมดอะ งามคนละแบบเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้อันก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะจั่งใดสิบสี่กุมภาก็อ่าขอให้มีความสุขกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่อ่ามีคู่ฮักอยู่แล้วก็ขอให้ฮักกันโดนๆเนาะค่ะเนาะ อัน <laughs> เบิ่งกันดูกันดีๆเนาะค่ะเนาะอันฮักกันโดนๆค่ะขอให้เป็นคู่ครองกันโดนๆเนาะค่ะเนาะให้มีความสุขหลายๆสุผู้สุคนเนาะค่ะ จังใดก็มื้อนี้อันก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะค่ะเนาะขอให้มีความสุขสุขคนจังใดก็ขอบคุณหลายๆ คนที่เข้ามารับชมวิดีโอแล้วก็มาให้กำลังใจสุผู้สุคนเนาะค่ะ อ่าหรือว่า <laughs> คนที่เข้ามาใหม่บางเทื่อแวะมาใหม่ก็ฝาก Subscribe ฝากติดตามด้วยเนาะค่ะเนาะ <laughs> จังใดก็ติดตามไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเพื่อสิอันก็สิได้อัปเดตเรื่องราวของอันเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ